วันนี้แม่ไหมจะพาทุกคนไปดูการต้มลูกชิ้นนะคะบอกเลยค่ะว่าทำยากมากวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเลยค่ะที่อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
จะ วัน
ท้องฟ้าแจ่มใสแต่เช้าเลยบอกเลยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกของการต้มลูกชิดที่บ้านแม่ไหมเลยบอกก่อนเลยนะคะว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ค่ะแทบจะไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ
ต้อง ต้อง
แต่พ่อของแม่ไหมค่ะเขาเคยทำค่ะเขาก็เลยมาสอนไว้ก่อนหน้านี้แล้วจากว่าวันนี้พ่อมีธุระนะคะพ่อก็เลยไม่ได้มาร่วมด้วยก็เลยให้แม่เป็นแกนนำเลยค่ะส่วนเจ้าลูกชิ้นนี่ค่ะที่บ้านแม่ไหมนะคะก็จะเรียกว่าจีตงล่าค่ะที่บ้านเพื่อนๆล่ะคะเรียกว่าอะไร
เนื่องจาก ค่ะ ที่ เห็น
แบบนี้ค่ะแม่ไหมเชื่อเลยนะคะว่าบางคนยังมองไม่ออกเลยค่ะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะกินได้หรือเปล่าจะเป็นเม็ดสีขาวๆค่ะส่วนมากนะคะคนจะนิยมเอาไปใส่กับของหวานนะทุกคนของหวานรวมมิตรล่องช่องอะไรแบบนี้ค่ะใส่ได้หมดเลยนะไหมเชื่อเลยนะคะว่าหลายคนเคยกินค่ะแต่ไม่รู้ค่ะว่าเขามาจากไหนแล้วก็วิธีการทำอ่ะคือยากแค่ไหนนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่แม่ไหมได้เห็นวิธีการทำแล้วก็ได้ทำด้วยตัวเองค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าเห็นแบบนี้คือมันไม่ได้ง่ายเลยนะเพราะว่าเจ้าลูกชิดตัวนี้ค่ะเขาจะมียางกัดด้วยนะทุกคนถ้าเราไม่ใส่ถุงมือนะคะหรือว่าผิวของเราไปสัมผัสค่ะจะเจอยางค่ะยางตัวนี้คือกัดแล้วก็จะคันมากเลยค่ะทุกคนสำคัญเลยค่ะเราต้องป้องกันด้วยการใส่ถุงมือนะคะแล้วก็ใส่กางเกงขายาวแล้วก็เสื้อแขนยาวค่ะวันนี้น้องสาวกับแม่ใหม่นะคะทุกคนก็ต่างมั่นใจมากเลยนะคะใส่แต่ขาสั้นมาทำค่ะจนแม้กระทั่งคุณแม่ต้องไปเอากางเกงขายาวมาให้น้องสาวใส่เลยค่ะเพราะถ้าหากพวกยางตัวนี้ค่ะไปถูกขานะคะขาก็จะคันค่ะถุงมือมือก็จะคันดูสิคะตอนนี้น้องสาวแม่ไหมเริ่มคันแล้วเป็นผลไม้อย่างหนึ่งเลยนะคะที่กินยากมากพอเราตัดเสร็จค่ะแล้วก็เอามาต้มแบบนี้นะคะจริงอ่ะต่างคนต่างมีหลายวิธีในการทำนะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือพ่อแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ก็เลยทำแบบนี้ก่อนไปสักพักค่ะมันก็จะเริ่มเข้าที่นะคะหรือว่ามันเริ่มสุกนี่เองจะตักเอามาใส่ถังก่อนนะคะทุกคนแล้วค่อยเอาไปบีบอีกทีน้องสุกแล้วนะคะเปลือกของน้องค่ะก็จะเป็นสีขี้ม้าแบบนี้นะคะก็เอาอีกถังมาเลยค่ะเอามาต้มต่อในน้ำเก่าได้เลยนะก็เติมน้ำค่ะให้มันน้ำเยอะๆนะคะบอกเลยค่ะตอนนี้เริ่มกุ้มใจแล้วนะคะว่าจะทำยังไงถึงจะหมดกองนี้มันคันมากเลยค่ะทุกคนน้องจะมีน้ำยาที่แบบว่ากัดเราแล้วแบบคันมากเลยอะตอนต่อไปค่ะแม่ก็จะเอามาหนีบตรงนี้นะคะมาทดลองก่อนนะคะว่ามันได้ที่หรือยังแล้วมันกดได้หรือเปล่ามันกดได้ก็แสดงว่าน้องสุกแล้วค่ะ
ใน ค่ะ ของ แม่ นี้ จะ เพราะ คือ สำ ค่ะ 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 เป็น พอเรา จริง ต้ม ก็ ถ้า แม่ แล้ว ต้อง เพราะ น้อง ขั้น เอา ถ้า ระหว่าง
ที่คุณแม่กำลังกดนะคะแม่ใหม่ก็มาดูที่เตาก่อนเลยค่ะมาช่วยเขาคนหน่อยนะคะเดี๋ยวเขาจะติดก้นหม้อค่ะอุ้ยไม่ใช่ค่ะก้นกระทะน้องสาวค่ะก็คันใหญ่เลยค่ะทุกคนดูสิหน้าแดงหน้าดำหมดเลยสาวบอกว่าตอนนี้ยกเลิกทันไหมคะไม่อยากทำต่อแล้วไม่ได้แล้วค่ะอุปกรณ์พร้อมสักขนาดนี้คือคุณจะยกเลิกไม่ได้แล้วนะคะมีทางเดียวค่ะทำต่อไปค่ะ
ต้อง ส่วน น้อง แต่ โอ้โห
เพื่อนๆพอจะดูออกหรือยังคะว่าข้างในอ่ะน้องเป็นเม็ดอะไรสรุปค่ะน้องคือลูกชิดนะคะ
สรุป
ลูกชิดแม่ไหมก็เพิ่งจะรู้นะคะ เพราะว่าไม่เคย search มาก่อนเลยว่าน้องชื่ออะไรเรียกแต่ภาษาม้งค่ะว่าจีตงล่า
จะ
และแล้วตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ แม่ไหมต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคนแล้วเที่ยงนี้ค่ะ
แล้ว
เรากินเมนูอะไรเดี๋ยวแม่ไหมจะมาถ่ายให้เราดูในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัดจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ